จากเรื่องราวประเด็นร้อนเราไปต่อถึงเรื่องราวของการขยายประเด็นครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เพิ่งรับรู้ไปเมื่อวานนี้เอง ว่ามีสส ของเราเนี่ยฮะของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับได้มีการย้ายพรรคครับ ย้ายพรรคโดย ลาออกจากการเป็นสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐแล้วก็ย้ายไปเป็นสมาชิกใหม่ของพรรคที่เคย เรียกว่าเคยร่วมหัวจมท้ายกันมาครับ นั่นคือ ทางด้านสสสุรพลฟองงามนะครับ ซึ่งก็เป็นสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐแต่ว่าตอนนี้ได้ลาออกจากพรรคพลังประชารัฐครับ ย้ายไปซบกับทางด้าน พรรคสร้างอนาคตไทยของสองพระกุมารครับก็คืออุตตมะสาวนายนนะครับซึ่งเป็นอดีตหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะฮะ ผมจำชื่อท่านไม่ได้นะเดี๋ยวคุณสนธิรัตน์อดีตเลขาธิการพรรคครับ เราไปดูกันนะครับทีนี้พอลาออกก็ส่งผลทำให้ คนที่อยู่ลำดับชั้นต่อไปก็ขึ้นมาเป็นสสบัญชีรายชื่อแทนครับ โดยทางด้านมติชนบอกว่าไขก๊อกย้ายซบ4กุมารครับสันติ-สุพลรับลาออกจากสสพลังประชารัฐเข้าร่วมงานการเมืองพรรคสร้างอนาคตไทยของอุตตมะ และก็สนธิรัตน์ส่วนชวนชูจันทร์และก็สุรพรดนัยตั้งตระกูลขยับขึ้นมาเป็นสสแทนครับ โดยทางด้านนายสันติกิรนันท์ครับ อดีตสสบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐได้กล่าวยืนยันว่านะครับเมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ครับ ได้เดินทางไปที่สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งกกต.เพื่อยื่นหนังสือลาออกจากความเป็นสมาชิกภาพของพรรคพลังประชารัฐรวมได้เข้าไปกราบลานายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรพร้อมยื่นใบลาออกจากการเป็นสสแล้วนะครับ ซึ่งจากนี้ตามขั้นตอนตามกฎหมายนะครับ พลังประชารัฐก็ต้องเลื่อนลำดับผู้ที่มาเป็นสสบัญชีรายชื่อต่อไปครับ อ้าวเป็นหยังเจ้าคือลาออกถ้าเผื่อมีคนถามนะครับเป็นจังได้คือได้ลาออกจากพรรคพลังประชารัฐเพิ่นก็เป็นพรรคใหญ่อยู่ว่าซั่นเป็นในคือได้ลาออกว่าซั่นนี่ถ้าเผื่อคนบ้านเราครับก็จะพูดประมาณนี้ครับ ทีนี้ถ้าเผื่อเป็นสสก็จะมีลีลาของการตอบที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าคนนี้คุณสันตินี่พอถามอย่างนี้ ท่านเองก็ตอบตาม เขาเรียกว่า พิมพ์นิยมนะครับผม ปกติแล้วก็บอกว่าจะเป็นคำเรียกร้องของพี่น้องป้องปายในพื้นที่อยากจะให้ไปทำงานอยู่ที่อีกบ้านหลังหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าสสสันตินี้ท่านบอกว่าการตัดสินใจครั้งนี้นี่พูดตามตรงเลยคุณนพรนะ จะไปร่วมงานกับนายอุตมะสาวนายนและก็นายสุทธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ครับ ที่เตรียมจะมีการเปิดตัวพรรคการเมืองใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันที่18มกราคมนี้ นะครับ ปรากฏว่า และก็ทางด้านคุณสันติเองก็ไม่มีที่ท่าว่าจะตอบคำถามนี้หรือว่าปฏิเสธนะครับ ไม่ตอบรับและก็ไม่ตอบปฏิเสธครับ แต่ตอบว่าอีก2วันเจอกันครับแน่วันที่17พูดเมื่อวันที่17อีก2วันก็คือวันที่19ครับก็แสดงว่าคำตอบนี้คือน่าจะไปทำงานร่วมกับ2กุมารที่ว่านี้ครับ ในขณะที่ทางด้านนายสุพลฟองงามอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ ก็เปิดเผยบอกว่าได้ยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสสต่อนายชวนประธานสภาผู้แทนราษฎรและก็ได้ยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกภาพของพรรคพลังประชารัฐแล้วเมื่อวานนี้โดยหนังสือนี้จะมีผลตั้งแต่วันที่18มกราคม2565เป็นต้นไปและก็ต้องยอมรับว่าเตรียมตัวไปร่วมงานกับพรรคการเมืองชื่อพรรคสร้างอนาคตไทยครับที่นายอุตมะสาวนายนและก็นายสนธิรัตน์จะเปิดตัวในวันที่19มกราคมนี้ ส่วนผู้ที่จะขยับขึ้นมาแทนนายสุพลก็คือนายชวน แต่ว่าไม่ใช่นายชวนหลีกภัยครับเป็นนายชวนชูจันทร์ครับเราไปดูหน้านะฮะนายชวนชูจันทร์นะท่านนี้ครับ โดยเจ้าตัวนี้เป็นผู้ก่อตั้งพรรคพลังประชารัฐและก็เป็นประธานประชาคมตลาดนัดมะยมครับส่วน นายสุรพรดนัยตั้งตระกูลเคยเป็นผู้สื่อข่าวของหนังสือพิมพ์ Daily News ครับ และก็เคยดำรงตำแหน่งทางการเมืองหลายตำแหน่งทั้งสสและก็สวรัฐมนตรีแล้วตอนนี้ก็ขยับมาเป็นสสแทนนายสันติครับ นี่คือท่าทีของสองคนนะครับก็ บอกว่าจะไปร่วมงานกับพรรคสร้างอนาคตไทย แต่ทีนี้เราไปดูท่าทีของสองกุมารนี้ครับว่าตอบรับหรือว่าตอบปฏิเสธครับนี่อดีตหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและก็อดีตเลขาธิการพรรค พลังประชารัฐด้วยนะครับ ซึ่งก็พูดตามตรงว่าทางท่านสนธิรัตน์นี้ผมเองก็เคยร่วมประชุมด้วย หลายครั้งนะครับ และก็มีโอกาสที่จะได้มีโอกาสได้เจอตัวเป็นๆพูดคุยกันนี่ก็ครั้งสองครั้งครับเพราะว่าแต่ก่อนนี้ เพื่อนจะสนิทกับทางด้าน นายแพทย์พลเดชปิ่นประทีปครับเลขาธิการของคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติเพราะฉะนั้นทางด้าน คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติก็มีการเชิญท่านนี้ครับไป ปาฐกถาในฐานะเป็นตัวแทนของภาครัฐนะครับนะฮะหลายเรื่องครับ ตอนนี้ก็มีข่าวลือว่าจะมาร่วมกันจับมือก่อตั้งพรรคการเมืองอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เก็บตัวเงียบนะฮะนานพอสมควรครับ โดยเมื่อวานนี้นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและก็อดีตเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กเตรียมเปิดตัวพรรคการเมืองใหม่ชื่อว่าพรรค สร้างอนาคตไทย อย่าไปจำชื่อผิดนะพรรคของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หรือว่าหญิงหน่อยนั้นครับชื่อว่าพรรคไทยสร้างไทยแต่นี่คือพรรคสร้างอนาคตไทยนะครับ โดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ บอกว่าช่วงจังหวะที่หยุดชะงักไป ไม่ได้ทำให้ นึกถึง ในช่วงจังหวะที่หยุดชะงักไปนะครับไม่ได้ทำให้การนึกถึงความยากลำบากของพี่น้องป้องปายลดลงแต่ประการใดครับแต่เรายิ่งได้คลุกคลีใกล้ชิดกับประชาชนคลุกฝุ่นกับปัญหามากขึ้นแล้วก็ด้วยความที่เรามีเป็นคนที่มีความรู้ และก็การที่เรามีคนที่มีความรู้ความสามารถมารวมกันร่วมทำงานก็เป็นเหมือนเสมือนหนึ่งครับความรับผิดชอบต่อประชาชนที่จะเข้ามาแก้ปัญหา และก็บอกว่านะครับ บรรทัดต่อมาบอกว่า19มกราคมนี้เจอกันเหมือนกันครับแน่ และก็ขอเชิญชวนทุกคนมาร่วมสร้างอนาคตไทยด้วยกันกับพวกเราร่วมสร้างอนาคตไทยสร้างอนาคตไทยติดแฮชแท็กด้วยครับ นี่นั่นคือทางด้านคุณสนธิรัตน์นะครับ พูดอย่างนั้นครับในขณะที่นายอุตตมะสาวนายนครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและก็อดีตหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้เปิดเผยผ่าน Facebook เช่นเดียวกันว่าสวัสดีครับพี่น้อง ผ่านพ้นครึ่งเดือนแรกของปี 2565 ไปแล้วหวังว่าทุกท่านจะได้เริ่มต้นชีวิตและก็การทำงานที่ดีมีพลังในการเดินตามเป้าหมายที่วางไว้ในปีนี้ ก่อนหน้านี้ผมได้เรียนกับทุกท่านไปแล้วว่าผมได้สัมผัสถึงความรู้สึกของพวกเราชาวไทยที่มีความกังวลต่ออนาคตอนางอของประเทศมองไม่เห็นว่าจะเดินต่อไปทางไหนครับกันอย่างไรเพราะว่าเรามีปัญหามากมายหลายปัญหาฝังรากลึกทำร้ายประเทศมานานเกินควรแล้ว และหากเราปล่อยให้ความรู้สึกดังกล่าวเกาะกินหัวใจทุกคนต่อไปเรื่อยๆนะครับวันหนึ่งทุกคนก็จะรู้สึกหมดหวัง หวังสิ่งใด ก็ได้แต่สิ้นหวังแบบนี้ครับสิ้นแรงพลังนะครับ เมื่อถึงเวลานั้นครับประเทศคงไม่สามารถอยู่บนเส้นทางที่เจริญก้าวหน้าต่อไปได้ ผมเชื่อว่าพวกเราไม่อยากอยู่อย่างไม่มีความหวังจริงไหมคุณพร ดังนั้นเราจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะมาร่วมกันจัดการกับปัญหาที่มีอยู่เราไม่มีเวลาที่จะไปบอกว่าใครถูกใครผิดแต่เราจะต้องไม่ซ้ำเติมปัญหากับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ครับเราจำเป็นต้องรวมพลังครับเพื่อทำทุกอย่างให้ประเทศชาติของเราดีขึ้นผ่านพ้นวิกฤตไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจโรคระบาดหรือสังคมที่อยู่บนความขัดแย้งเพื่อประเทศไทยจะก้าวต่อไปได้สร้างอนาคตที่ดีให้แก่ลูกหลานของเราต่อไปครับนี่พูดในฐานะหัวหน้าพรรคเลยนะครับ วันนี้ครับพวกเรามีอุดมการณ์ทำงานเพื่อบ้านเมืองดังที่ผมได้กล่าวคำว่าผมนี่คือหมายถึงอุตตมะสาวนายนนะไม่ใช่ว่าผมนพพรนะฮะ ดังที่ผมได้กล่าวมานะครับได้เริ่มต้นออกเดินทางสู่เป้าหมายแล้วด้วยความหวังเต็มเปี่ยมว่าความคิดและอุดมการณ์นี้จะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ให้คนไทยทุกคนมาร่วมกันสร้างอนาคตไปด้วยกันครับด้วยเหตุนี้งานสำคัญชิ้นแรกของผมปีนี้ก็คือการเปิดตัวพรรคการเมืองใหม่ที่ผมอยากจะให้เป็นแพลตฟอร์มสำหรับคนไทยจากทุกภาคส่วนทุกช่วงอายุสามารถแชร์ความคิดร่วมหาทางออกร่วมสร้างอนาคตให้กับประเทศไทยโดยจะมีการจัดแถลงข่าวในเรื่องนี้ต่อสื่อมวลชนในวันพุธที่ 19 มกราคมนี้ส่วนรายละเอียดหลังการแถลงข่าวแล้วผมจะมาบอกกล่าวให้ได้ท่านรับทราบต่อไปอีกครั้งขอบคุณลงชื่อ อุตตมะสาวนายนครับ ทั้งนี้มีรายงานข่าวบอกว่านายสุพลฟองงามและก็นายสันติกิรนันท์ครับสองสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐก็ได้ยื่นหนังสือลาออกจากพรรคนั้นครับมีชื่อเข้าร่วม ทางการเมืองกับพรรคสร้างอนาคตไทยในการเปิดตัว 19 มกราคมนี้ด้วยครับ นะฮะ แต่ว่าขณะเดียวกันทางด้านคุณวัชระกนิกานะครับสมาชิกของพรรคสร้างอนาคตไทยในฐานะที่เป็นกรรมการประสานงานพรรคสร้างอนาคตไทยได้เปิดเผยถึงรูปแบบและก็ที่มาของการจัดกิจกรรมแถลงข่าวงานสร้างอนาคตไทย ที่จะจัดขึ้นกึ่งปิดด้วยการเชิญเฉพาะสื่อมวลชนไม่เน้นเชิญแขกเข้ามาร่วมงานมากเนื่องจากว่าเหตุผลเรื่องราวของการระบาด ไวรัสโควิด -19 โดยจะจัดขึ้นในวันที่ 19 มกราคม 2565 เวลา 13:30 น.ณ ห้อง World Ballroom ชั้น 23 โรงแรมเซ็นทราแกรนด์นะฮะเซ็นทรัลเวิลด์ครับ โดยทางด้าน คุณวัชระเกตกานิกาก็บอกว่ากิจกรรมและก็งานสร้างอนาคตไทยดังกล่าวถูกจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนคือจะเป็นการเปิดตัวและก็ประกาศเจตนารมณ์ทางการเมืองของผู้ร่วมอุดมการณ์และผู้ร่วมสร้างอนาคตไทยนำทีมโดยนายอุตตมะสาวนายนนะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและก็นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในทุกมิติและก็ทุกแง่มุมที่กลุ่มผู้ร่วมอุดมการณ์ดังกล่าวจะเป็นบุคคลที่มาจากหลากหลายสาขาอาชีพและก็จากทุกสถานะของสังคมทั้งนักการเมืองนักธุรกิจนักบริหารนักวิชาการคนรุ่นใหม่หรือแม้กระทั่งภาคประชาชนซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนอย่างแท้จริงโดยจะทำงานในนามของพรรคสร้างอนาคตไทยครับ โดยทางด้านนายวัชระกล่าวว่าบอกว่าตนเชื่อมั่นว่าพรรคนี้จะเป็นพรรคของประชาชนอย่างแท้จริงเพราะว่ามีองคาพยพที่ประกอบไปด้วยคนดีคนเก่งและคนทำงานจากทุกภาคส่วนไม่เพ้อฝันไม่สุดโต่งเราคาดหวังว่าพรรคสร้างอนาคตไทยจะเป็นตัวเลือกใหม่และก็ความหวังใหม่ทางการเมืองของประชาชนอย่างแท้จริงครับ และก็จะได้เห็นองค์ประกอบของพรรคบางส่วนผมเชื่อมั่นว่าบุคลากรของพรรคทางด้านเศรษฐกิจ จะเป็นบุคคลที่ดีมีความสามารถมากที่สุดเมื่อเทียบกับทีมเศรษฐกิจของพรรคการเมืองอื่นซึ่งจะต้องรับมือกับเศรษฐกิจในปัจจุบันและอนาคตที่ว่ากันว่าจะเป็นปัญหาที่สำคัญที่สุดของประเทศไทยไปอีกหลายปีข้างหน้าครับและก็ขอให้จับตานะครับในวันแถลงข่าววันพรุ่งนี้ครับอาจจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นก็ได้ครับ นี่ทางด้านคุณวชิรกนิกานะครับซึ่งก็เป็นสมาชิกของพรรคสร้างอนาคตไทยนะครับก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างนี้ครับพรุ่งนี้ บ่ายโมงครึ่ง รอการเปิดตัวนะครับของอดีตสองกุมารคืออุตมะสาวนายนและก็ นะฮะสนธิรัตน์คุณสนธิรัตน์สนธิ จิรวงศ์ครับ อดีตเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐและก็อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานด้วยครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครนะครับ มี บ้านแล้วอยากจะมีรถที่นี่ครับก็ไปที่นี่ครับไปที่ทางด้านอิซูซุตำปักภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกครับซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power พลังแรงจัดแต่ว่าประหยัดน้ำมันครับ นะฮะ พลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริงมีทั้งเครื่องยนต์ 3.0 DDI และก็ 1.9 DDI Blue Power 3.0 นี้ให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้านะครับตัวแรงบิด 450 นิวตันเมตรส่วนตัวเครื่องยนต์ 1.9 ให้แรงม้า 150 แรงม้าและก็ตัวแรงบิด 350 นิวตันเมตรครับ มีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด เกียร์ออโต้ 6 สปีดให้คุณเลือกกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ4ประตูกระบะยกสูงและก็ออฟโรดครับ ในขณะเดียวกันเมื่อเดือนตุลาคมปี 2564 ที่ผ่านมานี้ทางด้านอิซูซุตามปักทางด้านอิซูซุตรีเพชรครับได้มีการปรับโฉมใหม่ อีกครั้งหนึ่งเป็น Minor Change ครับ ภาษานักเลงรถคือเขียนคิ้วทาปากใหม่แต่ว่าเครื่องยนต์เหมือนเดิมครับ เพิ่มสีมีสีเทาให้เลือกด้วยแล้วก็เปลี่ยนลายแม็กใหม่ครับกระจังหน้าปรับโฉมใหม่ดูดีขึ้นนะครับและก็ภายในก็ดูทันสมัยขึ้นครับท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกรับรองไม่ผิดหวังครับ ส่วนผู้ที่มีรถแล้วนะครับต้องการที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์เปลี่ยนล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อครับไปที่นี่ครับถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์นะครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศ on road off road ยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV และก็รวมไปถึงการเปลี่ยนโช้คอัพนะครับแล้วก็เติมลมในเจเจนและก็เปลี่ยนทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยครับไปได้เลยนะครับถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาดูแลมากกว่าสบายใจกว่านะครับ ทั้ง และก็มีในแต่ละครั้งครับในแต่ละศูนย์นี่เขาจะมีโปรโมชั่นนะก็คือว่า ซื้อยางรถยนต์ในราคาเงินสดแต่ว่าสามารถผ่อนได้ครับ นี่คือถาวรยางยนต์ ส่วนผู้ที่วิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมครับก็อย่าลืมพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากตราดสินค้าโอท็อประดับ5ดาวนะครับ ท่านสามารถที่เลือกซื้อได้ที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐหรือว่าจะเป็น ฝั่งวารินก็เรืองทวี5แยกวาริน ซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อเป็นของฝากของต้อนก็ยอดนะครับเวลาที่ ไม่สบายนะครับ วิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายมาก็เลือกซื้อเลือกสูดดมได้ครับ ผมเองนี่ก็พกพาเป็นประจำครับไม่ว่าจะเดินทางไปไหนก็พกพาประจำน้ำมันเหลืองตราต้นโพ ส่วน Easy ครับ Easy นี่ก็เป็นสาร full synthetic ครับสามารถเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่10นาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy เลือกเติมได้ทุกร้านที่มีคำว่า EZI อยู่หน้าร้านครับ วันนี้เช้าวันนี้รายการนพพรคุยข่าวก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้นะครับพูดตามตรงว่าผมเดินทางกลับมาถึงอุบลนี่เวลาประมาณ6 ทุ่มนะฮะ6 ทุ่มกว่าๆครับกว่าจะได้นอนนี่ประมาณตี 1แล้วก็ตื่นขึ้นมานี่ประมาณตี 4กว่าครับเพื่อมาเตรียมตัวในการจัดรายการครับวันนี้ก็ยังดูเบลอๆอยู่นะนี่นะยัง มีอาการมึนงงอยู่ครับกับการเดินทางขอให้ทุกคนสุขสดชื่นตลอดทั้งวันนะครับกับวันนี้นะครับวันอังคารที่18มกราคม2565โอเคครับ สุขสดชื่นตลอดทั้งวันครับสวัสดีครับ